สวัสดีชาวทูบุกคนนะผมะผมจะถ่ายสิ่งครับโอ้สิ่งลงมาได้ไงครับเนี่ยนี่มาดูโอสูปแนวเลยเวลาหวนา,นา,านแห้งแ้งก็สูบข้าว,ราาาวครับเวลาจะเกี้ยวโอสูบโอครับนี่โอ้ลำบ,บากจริงช้านะครับข้าวก็เราละห้าบาทครับก็เสียทิ้งทำอะไรอย่างนี้ สูบน้ำครับสูบน้ำสูบน้ำหกหรือเปล่าครับนี่ภาพถ้าเก่าเก็บนะอันนั้นก็สีอเกี่ยวข้าวบางนั้นนั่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 โอ้สูบน้ำแบบนี้ทำน้ำปังแจ๋วเลยครับนี่ครับน้ำเยอะครับนี่เหตุสภาพนี่ถ้าเกเกียวไม่ได้ข้าวแล้วเนี่ยก็เกลียวก็คงรู้นะครับเนี่ยตะแกรงตันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ไงแม่พักเขียวมารองนี่ครับน่าจะมีปลาซิวติดไปตามสูบนะนี่นี่นครับลำบากขนาดครับเนี่ยชาวนาน้ำแรงก็สูบเข้าเขียวก็สูบออกครับเนี่ยโอ้สุดจัดเลยแบบนี้ดูครับนี่น้ำไม่เยอะนะแต่ว่าข้าวมันล้มนะข้าวล้ม เพิงข้าวเล็กน้อยไอ้เจ็บเพลิงค่าเชื้อเพลิงตรงนี้เลยครับนี่ค่าเกี่ยวค่าไถค่้าสูบน้ำสารพัดครับแตเจ้าจของมีเครื่องมือเนี่ยแยแ่ครับนี่แยแ่เลยแบบนี้นี่เป็นนาเสนงงหรือเปล่าตรงนี้สูบเก่าสืบออกยังว่าเล่นครับชาวนาครับลำบากครับแต่ข้าวก็ทูครับนี่ รสีเขี่ยวข้าวนี่มีจุดในนอเลยแล้วเจ็ดสิบฝัง่งนู้นหกแปดฝั่งนี้เก้าห้าเราจะมาเมื่อเรื่อยก็ไม่รู้นะงานก็เยอะ เดี๋ยวมาดูก็สูบน้ำดีกว่าชิวๆครับนี่เขาเกี่ยวเราไม่สนนะครับเราสูบน้ำจากปลา <laughs> สบายแล้วครับนี่มสีไปอะไรแล้วครับ โอ้โหบอกตรงครับลมระเนระนาดครับนี่เวลามัรแลงก็สูบเข้าครับนี่เวลาจะเกี่ยวก็สูบออกครับโอ้โ่น้องเอ้ยขาราคาถูกครับนี่น้ำมันแพงนะครับนี่สุดจัดเลยปีนี้ยากเลยยากเลยอย่างนี้ทำอะไรก็ขาดทุนไนหมดครับ ต้องทํานะครับนาะเรามีแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ให้เขาทาดีกว่าครับนาะถ้าใครมีก็จ้างเขาทาไปดีกว่าเพราะงั้นก,ก็ทําแบ่งกันครับเราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับวันนี้เราลงทุนเองเทาเองหมดนี่ไม่เหลือนะครับนี่หักแล้วนี่ปุ๋ยก็รุกและเกือบพันแล้วก็ปุ๋ยโอ้ลำบากลำบากแห้งพี่นอก ขายข้าวก็ติโนนตีนี้ครับโอ้ลำบากลำบากข้าวทุ่งไมโพโอค้ารับซื้อก็ติตีไปทั่วนะครับเราเป็นผู้ผู้ผลิตนี่ตั้งราคาเองไม่ได้นะเราต้องยอมนะพี่น้องถ้าเราไม่ยอมขายเราเก็บไว้ก็ยังว่าครับไม่มีตังค์จ่ายค่ารถเกี่ยวรถไถครับเราต้องยอมนะต้องยอมขายครับขายราคาถูกมากครับแางเจ้าผมว่าเห็นมาขายได้กิโลละห้าบาทก็มีหกบาทก็มีนะครับข้าวมันปนแดงนะครับดูสิครับ คนสเกตเขารับซื้อคนรับซื้อข้าวหรือว่าธรรมดาเขาเขาหมอเราทุบผลิตเก็บไว้ก็กิกนไม่หมดนะครับทำไม่ได้ครับตำนานแล้วก็ต้องขายยากเลยเราเฮ้ยทำยังไงเกษตรกรเราอาชีพหลักดั้งเดยม,มาอย่างนี้ครับบางคนว่าทำไมาไม่ปลูกอ้อยปลูกอะไรก็พื้นที่เราปลูกอ้อยไม่ได้นะครับบางที่ครับ อ้อยยิ่งลงทุนเยอะกับผู้ข้าวนะครับผมตามคิดผมนะผู้อ้อยคุณก็ต้องมีรถตัดรถอะไรนะครับเยอะแยะนะครับโอ้โหสารพัดครับพี่น้องทำนาคือวานข้าวแล้วจบเลยครับนี่อันนี้ก็แห้งยากนะตรงนี้แห้งยากมาก นี่ก็เร่งร้ายมาเต็มที่นะยากที่จะอธิบายนะครับการเป็นเกษตรกรเพราจะปลูกทุกอย่างก็ดูเละไม่ได้นะพี่น้องถ้ารับปลูกแบบต้องหลายอย่างอ้อยเอ้ยอะไรหลายอย่างนี่ต้องไปกู้ตังค์กันนะครับไม่ใช่ว่าปลูกกันเล่นๆนะครับอ้อยพวกอ้อยพวกมันพวกเนี้ยถ้ารับปลูกใหญ่ๆหลายๆอย่า,ยยางผสมสารน,นี่ไ ผสมสายจะถูกได้เท่างไรไม่ได้นะครับต้องอย่างละสิบราอะ่ะน้ำคิดผมนะข้าวสิบร่อ้อยสิบร่มันสิบร่แต่ก็ถูกหมดอะ่ะทุกอย่างถูกหมดต้นทุนสูงหมดนะครับน้ำมันแพงไงพอปุ๋ยแพงเลยครับปีนี้โอ้แย่เลยครับเศรษฐกิจตอนนี้เดีนี้เขามาสูบก็ชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทรับจ้างกันรถคูปุตตาไอสูบแบบนี้ชั่วโมงหนึ่งร้อยบาท น้ำก็ไหลไม่เต็มที่นะครับอะไรนไหลแค่นี้เออรถไม่เติมน้ำนะครับก็ต้องรับจ้างกันนะครับชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทอาชีพนี้ถือว่าได้เงินดีเปอนกันนะความคิดผมนะ ถ้าเราทำนาปรังแล้วููปส่นี้เจ็มเลยครับเพราะว่าถ้าได้น้ำอย่างนี้นี่นาปรังชอบนะครับนี่ก็เป็นเครื่องคูปตะอีทีอา e t ทีร้อนะครับหลากสูบหน้า6น่าจะประมาณ6กคูณยีนะครับนี่สุบตัวนี้น่าจะ6กคูณยี ผมผม,มเมื่กได้ออกงานแล้วครับนี่จะสูบน้ำจะปลายครับที่เราก็จะไปดูสีกเกียวโตนะพูดถึงราคาคาแล้วแบบแบบไม่อยากพูดโตอ่ะพูดได้ก็กล้ใค้พูดนะครับก็ไม่มีใครรับรู้อะไรกับเราเลยเป็นราคาข่าวอย่างร้องไห้ครับ ชาวนา,วาจะเรื่มตาอาบปากได้ก็โอ้โหหมวกันครับดูเลยครับนี่น้ำมาท่วมอย่างงี้อีกโยไม่ได้ก็ต้องจ้างคนมาสูบอีกแล้วการสูบน้ําในนาแบบนี้นะครับแห้งยากนะครับพี่น้องจริงๆริงครับผมเคยสูบแล้วแห้งยากมากต่อให้คุณเล่งเครื่องได้ขนาดไหนก็ช่างมันไม่เล็ไม่ไหลเต็มกระบอกไอ้คุณหรอกเพราะว่าน้ํามันมัน,ม,นมันซึมอยู่ตามต้นข้าวอะ่ะเนี่ยมันซึมอยู่ตามต้นข้าวแล้วมันก็จะไหลมาได้แต่ละทที่อะ มันต,ต้องแบบเวกอะแต่ถ้าเวกก็เสียข้าวเลยครับเนี่ยอยากอยากไปนอนเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากากดไลค์กดแชร์ครับจ้องก็งทักิงครับเจอกันคลิปหน้าครับจากคลิปนี้ก็บายบายนะโอ้โปวดเอว จะเป็นวินหน้าสีครับวินวินเตลเลอร์น่าเป็นวินวินตัวดึงน้ำมันจะเป็นวินหน้าสีวินตัวพยานาคมันจะเป็นวินหน้าหนก้นเกเจ็บหกแกเจ็บ